คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่เราก็ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปแล้วคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ามีผู้ชาย3คนกำลังรุมทำร้ายผู้ชาย1คนซึ่งลักษณะเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานบำราศนราดูรนะคะคือพฤติการเห็นชัดมากมีผู้ชายเสื้อสีขาวแดงเสื้อสีม่วงแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเสื้อสีดำนะคะคนเสื้อดำชื่อนายวิรัตมีบุญล้ำเสื้อสีขาวแดงชื่อนายสุเทพคเม่นกสิกิจแล้วก็เสื้อสีม่วงคือนายเกียรติศักดิ์ก็คือจะเห็นเลยว่า3คนเนี่ยรุมทำร้ายคนที่เจ็บซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยชื่อนายพีรพันธ์เจียรพันธ์นะคะ
ครับ ครับ
มีคนไปแจ้งความนี่จังหวะนี้คือแล้วก็จะมีเพื่อนรปภ.เนี่ยออกมาห้ามแล้วก็คอยพยุงตัวนายพีรพันธ์คนถูกทำร้ายเนี่ยค่ะเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหม
ล้มไปแล้วนู่นไง
พยุงต้องพยุงขึ้นมาคือเพื่อนต้องแบบหิ้วขึ้นมาเลยอะค่ะ ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีก็ติดตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ3คนเนี่ยคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปจับได้คาวินเลยค่ะนายเกียรติศักดิ์คนนี้คือคนต้นเรื่องคือคนที่สวมเสื้อสีม่วงที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะเขาเล่าแบบนี้
ครับ
เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากว่าตอนเช้าเขาไปรับผู้โดยสารเข้าไปส่งที่กระทรวงสาธารณสุขก็ขี่รถผ่านหน้าโรงพยาบาลบำราศนราดูรตอนนั้นเนี่ยนายพีรพันธ์คนเจ็บกำลังโบกรถให้คนข้ามถนนอยู่เขาเห็นนายพีรพันธ์มองหน้าเขาเหมือนไม่พอใจ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าเขาก็ขี่ไปส่งผู้โดยสารเสร็จทีนี้จังหวะขากลับนายพีรพันธ์เนี่ยออกมาโบกรถคือโบกเขาให้จอดแล้วก็ถามว่าขี่รถเร็วจะรีบไปไหนแล้วมองหน้าทำไม เขาก็เลยตอบไปว่าผมมีผู้โดยสารจะขี่รถเร็วได้ยังไง แล้วเขาบอกว่านายพีรพันธ์อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่านายเกียรติศักดิ์เนี่ยเขาพูดนะเพราะว่าตอนนี้นายพีรพันธ์คืออาการโคม่าไม่ได้สติให้การไม่ได้
ครับ
นายเกียรติศักดิ์บอกว่านายพีรพันธ์เอากระบองเหล็กมาตีที่แขนซ้ายเขาก่อนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ลงไปชกต่อยกันเขาก็เตะนายพีรพันธ์จนล้มลงพอนายพีรพันธ์ลุกขึ้นมาได้เนี่ยนายพีรพันธ์วิ่งกลับไปที่ป้อมยามเอามีดออกมาขู่จะแทงเขาเขาก็เลยขี่รถออกไปแต่ไม่ได้หนีนะคะขี่รถกลับบ้านไปเอาเหล็กแป๊บจะเอามาสู้กันต่ออีก ทีนี้นายสุเทพกับนายวิรัตเป็นเพื่อนของนายเกียรติศักดิ์ได้ยินมาว่าอ้าวเพื่อนเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องเหรอ เอาไปดิเพื่อนไปไหนเราไปด้วย
ครับ
ก็ตามออกมาช่วยเพื่อนนะคะแล้วก็เห็นเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดคือ3คนนี้ไปรุมทำร้ายนายพีรพันธ์คนเดียวก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างฟังเสียงนายเกียรติศักดิ์และนายสุเทพ2คนที่ก่อเหตุค่ะ
ผมก็เสียใจนะพี่ผมไม่อยากให้เรื่องเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ผมก็แค่คิดว่าผมชกต่อย ผมคิดว่ามันไม่เกิดอะไรขนาดนี้พี่
เพราะเรารู้เราก็ไปหาผมก็ไปหาเขาที่โรงพยาบาลบำราศกันก่อนนะ
ผมก็ยังไปหาที่โรงพยาบาลผมเดินเรื่องทุกอย่างนะพี่
ไปหาโรงพยาบาลบำราศก่อนแล้วพี่เขาบอกว่า
เราไปเยี่ยมไปดู
ใช่ครับ
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าเลือดข้างในสมองนะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพวกเองมันทำได้ไงอะไรไงผมก็บอกว่าผมก็บอกกับน้าเขาไปตรงๆว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมไปจริงแต่ เราก็ไม่รู้ว่านึกว่าทะเลาะวิวาทกันธรรมดาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วเราก็พอมันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วมันก็
เราก็ยอมรับผิดนะ
ครับผมก็ยอมรับมันไปแล้วเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
แต่หลังเกิดเหตุเราก็ไม่ได้หลบหนีไม่ได้อะไร
ครับผมก็ไปหาไปเยี่ยมไปก็เอาซื้อผลไม้ไปให้นะเขาก็ยังเห็นอยู่นะว่าผมซื้อนี่ไป
คือเหมือนหลังก่อเหตุเสร็จ3คนเหมือนสงบจิตสงบใจได้ก็ตามไปว่าจะไปขอขมาลาโทษเนาะปรากฏว่าเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหอาการของนายพีรพันธ์เนี่ยหนักมากนะคะคุณ ทีมข่าวเราเนี่ยติดตามความคืบหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะคะตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย3คนได้ถูกควบคุมตัวไว้แล้วและญาติยังไม่ได้มาติดต่อขอประกันตัวส่วน อาการของนายพีรพันธ์ที่บาดเจ็บ อาการคือโคม่านะคะเลือดคั่งค่ะแล้วก็ตอนนี้คือไม่ได้สติไม่สามารถพูดคุยตอบโต้อะไรได้นะคะตอนนี้ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจศีรษะแตกค่ะร่างกายก็มีรอยฟกช้ำด้วยรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล คุณคาริน กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับนายโอนะคะรุ่นพี่ที่วินทั้ง3คนเนี่ยให้ความเคารพนับถือแล้วก็เป็นคนดูแลวินจักรยานยนต์ด้วยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถไปส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เห็นว่านายเกียรติศักดิ์กำลังทะเลาะกันอยู่กับนายพีรพันธ์เลยแต่ตัวเขาไม่ได้เข้าไปห้ามเพราะผู้โดยสารซ้อนอยู่ข้างหลังก็ต้องไปส่งผู้โดยสารก่อนจังหวะขี่กลับออกมาก็ชุลมุนกันแล้วค่ะลองฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้รอพอที่ผมเห็นแล้วเจ้าที่เห็น โดนตีก่อนเขาตีด้วยกระบองที่มันยืดหยุ่นได้ผมตะโกนแล้วแต่ว่าผมส่งเจ้าที่คนนี้ก็เป็นเจ้าที่ผู้ใหญ่ผมไม่สามารถจอดรถให้เขาลงได้ผมก็ส่งถึงที่พอกลับมา
ก็มีเรื่องกันแล้ว
ก็มีเรื่องกันแล้วเมื่อตำรวจไปที่วินมอเตอร์ไซค์ บอกว่าให้ผมติดตามผมบอกไม่ต้องติดตามเพราะน้องชายผมมาแจ้งความแล้วผมก็เลยบอกว่าให้ไปเยียวยาผู้บาดเจ็บให้ไปดูผู้บาดเจ็บแล้วไปที่โรงพักเพราะสารวัตรเรียก เขาก็ไม่มีการที่ว่าเขาจะหลบหนี
นายโอก็บอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับผู้ก่อเหตุเหมือนกันเพราะเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายก่อนนะคะส่วนวินรับจ้างบริเวณหน้าสถาบันบำราศนราดูรเนี่ยเขาก็บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นวินประจำด้วยนะเป็นวินที่ใช้ชื่อสถาบันบำราศนราดูรนี่แหละแต่อยู่คนละจุดพอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเขาก็เพิ่งจะมารู้กันวินคนอื่นๆเขาก็บอกว่าเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ
โอ้โหจะทำร้ายกันนะ
คนที่ คนดีๆก็เดือดร้อนไปด้วย คนที่ทำมาหากินอ่ะ ใช่ไหมล่ะ สงสารคนที่เขาทำมาหากินแล้วแบบว่าพูดจาดีอ่ะบางคนที่มีเสื้อเจ้า โวยวายอะไรเงี้ยเนี่ยคือยังไม่มีคนจัดการ คือทำอะไรไม่ได้ แต่ผมรู้สึกผิดตรงที่ว่า คนที่เช่า ทำไมไม่มีคนจัดการและอย่างหนึ่ง ทำไม่ถูกต้องอ่ะแล้วคนที่เขาทำมาถูกต้องเนี่ยทำเพื่ออะไร
แล้วยิ่งมา
แล้วก่อเหตุแล้วก็ไม่ใช่เสื้อของพวกที่ลงทะเบียน
ถ้าเกิดลูกค้าเขากลัวเนี่ยตอนนี้เขากลัววินบำราศเนี่ยว่ากลัวแบบว่าเดี๋ยวพูดจาไม่ถูกก็เอาแล้วพลาดแล้วอยากจะฝากลูกค้ายังไง
แต่ลูกค้าที่ดีๆเขามีเหตุผล
ครับ
ใช่ผมก็เข้าใจนะบางคนที่ดีอ่ะ เขามีเหตุผลเขาดีโอเคอยู่แต่คนที่เขาไม่รับฟังเหตุผลก็มี คนเราห้ามกันไม่ได้ต่างคนต่างจิตต่างใจ
อย่าเหมารวม
อย่าเหมารวม
ทีมข่าวยังได้คุยกับนายไกรสอนบุปผาสวยนะคะเป็นรปภ.อีกคนของสถาบันบำราศนราดูรเขาให้ข้อมูลน่าสนใจว่า
ครับ
คือนายพีรพันธ์คนเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่และเขามีอาการบกพร่องทางการได้ยิน
อืม
ก็คืออาจจะหูตึงๆหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาพูดจาจะพูดเสียงดัง
ครับ
และอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเสียงดังไปตะคอกหรือหาเรื่องหรือเปล่า
อืม
แล้วก็หลายคนบอกว่าคือเขาตั้งข้อสังเกตว่าคนขวานี่คือนายพีรพันธ์นะคะ เพื่อนเนี่ยให้การบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแค่แบบมือหรือเท้าไม่น่าถึงขั้นหัวแตกเลือดข้างอาจจะมีของแข็งซ่อนอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุหรือเปล่าแล้วก็ฟาดเข้าไปที่ศีรษะถึงได้อาการหนักขนาดนี้
อืม
ใช่ไหม
หูไม่ค่อยได้ยิน
การสื่อสารกันก็จะค่อนข้างเสียงดังและคุยกันคน
ครับข้างเสียงดัง ถ้าคนเราธรรมดาจะพูดเสียงดังเราก็ได้ยิน
ครับ
ครับ
แต่อันนี้ต้องตะโกน
ต้องตะโกน
เห็นว่าบางทีมีการคุยกันคนละเรื่องด้วยเหรอ
ครับพูดกันคนละเรื่องเลยเขาพูดมาอย่างหนึ่งแกพูดกลับไปอีกอย่างหนึ่งเลยสินะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะสำหรับอาการของนายพีรพันธ์ตอนนี้นะคะยังโคม่าอยู่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ต้องติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ